สถานีวิทยุคนบางปลาสุนภาเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจโทธีรยุทธเสรีนนท์ชัย รองผู้กำกับการงานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางพลี พร้อมด้วยพันตำรวจโทพันลบสำราญสม สารวัตรงานจราจรตำรวจภูธรบางพลี ประชาสัมพันธ์โครงการดีๆผ่านสื่อวิทยุคนบางปลาสุนภาเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเป็นรายการพิเศษค่ะ โดยได้รับความเอื้อเฟื้อช่วงเวลาออกอากาศนะคะ จากนางสุนภาชีมาประยูรผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นคนบางปลาสุนภาเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า ซึ่งนายอัครเดชเทพประสิทธิ์ หัวหน้าสถานีวิทยุนะคะ ได้มีการสัมภาษณ์นายวัชรพลหุยนันท์ประธานศูนย์ข่าวหนังสือพิมพ์สื่อกลางฟันธง สองพันสอง หรือดีเจลุงกุ๊กฟันธงพันตำรวจโทธีรยุทธเสรีนนท์ชัย รองผู้กำกับการงานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางพลีกล่าวถึงโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจค่ะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ ถึงวันที่ สาม มกราคมค่ะ หรือจนกว่าเจ้าของบ้านจะกลับนะคะ โดยแจ้งลงทะเบียนโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่สถานีตำรวจภูธรบางพลี เพื่อที่ทางสถานีตำรวจภูธรบางพลีนะคะ จะได้มีการทำตารางออกตรวจในจุดต่างๆ ซึ่งมีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งเน้นย้ำในเรื่องของการสังสรรค์ให้อยู่ในขอบเขต แต่ว่าถ้าหากมีเหตุสุดวิสัยนะคะ สามารถติดต่อสายด่วนค่ะ ที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง นะคะ หรือว่าติดต่อโดยตรงที่สถานีตำรวจภูธรบางพลีค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สาม เจ็ด สาม สาม เจ็ด เจ็ด ค่ะ